เอ้า พี่น้อง อ้ายก็มาแหละ ว่าสิต้มไก่ เพิ่นว่าบ่ต้มกะอย่า เพิ่นกินซีปิ้งซี้นเอาพี่น้องเอ้ย
กินข้าวพี่น้อง
กินปิ้งซี้น บ่ฆ่ากะอย่าปล่อยซะเพิ่นว่า ก็น่าก็มาแหละแต่เวียก
จับตัวแพงเลยจับโอ้ย
อ้าว
ตัวหนึ่ง
ข้อยสิไปจับบ่ตัวใดตัวแพง ดีแล้วข้อยบ่ทันเชือดนะ ข้อยมัดไว้ก่อน ว่าถ้าลุงมาก่อน ทีแรกว่าหลบฝนเรียบร้อยแล้ว
จับตัวแพงขนาดนี้ ว้าโธ่
2 กิโลพุ้นแหละนี่หนักนี่
2 โลก็
เอ้า มันมีแต่ผู้ใหญ่เบิด ผู้ใดกะ
เออ ก็มีตัว
เอาจับมาได้แม่ซะนะ จับมาแล้ว คันบ่อยากให้ลุงกินกะเนาะ ขี้ถี่ ขี้ถี่กะบ่ได้กิน ไอ้ขี้ถี่ลุงกะ นี่เด้อใบพลูนี่เด้อ
เดี๋ยวเพิ่มเลย
ใบพลู นางคิงมาปิ้งไว้
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
อ้ายพี่น้องเอ้ย มาก็จักทีอันนั้นเนาะ ว่าซุเพิ่นบ่มาแล้ว ก็เลยปิ้งอันนี้ไว้ แล้วก็สิพาเด็กน้อยออกไปหลิ้นข้างนอกว่ะ ไปสวนทางกันเห็นกันในนี่ก็เลยหลบคืนมา บ่ทันฮอดทางแวงซ้ำ อ้นน้อยก็ถ่าอยู่พุ้น
แม่มอนนี่ก็จะบ่จื่อกัน มันมืดเลย มันก็สิแนมไว้
แม่มอนก็มาแล้ว คิดว่าลูกชายอยู่พี้เบิดสอง แล้วพัดบ่อยู่ จับแล้วบ่ เออ ตัวนี้บ่ เอามัดไว้ซั่น
เห็นบ่วะ
มัดไว้โลด ไปต้มมื้ออื่น เออ เล็งดีๆ เอา
คือกันเลยสามสี่โต
เอา มันคือกันเบิด ไก่ผู้ห้าโตมันอันเดียวกันเบิดเลย
เออ ตัวนี้ละ
แต่แม่บ่มีบ่ซั่น
แม่ไก่ผู้หลาย ไก่ผู้ห้าโต หกโต ทั้งโตเฒ่าหั่น
ข้อยก็เจ็ดโตเลี้ยงอยู่
ตัวนี้ละ
ไก่แม่ก็เที่ยวจะต้มกินเบิดแล้วไก่แม่นะ มัดไว้เฮ้ย มัดไว้ ซั่นก็เอาไว้มื้ออื่น มัดไว้นี่แหละ มื้ออื่นน้อยมันจับมันบ่ได้ ลุงกินอันนี้แล้ว แล้วก็สิอิ่มแล้วล่ะ อันนี้ก็ซี้นแล้ว จักส่ำใดแล้ว เขาก็ปิ้งซี้นเนาะ อันนี้ปิ้งซี้นงัว เอาน้ำเย็นมาให้ลุงนะฮะ ลุงเอ้ย ลุง
ขาสุเรากินเลย
เอาน้ำเย็นมาให้ลุงหน่อย
กินบ่แม่ กินบ่ กินบ่ เอาสิแม่
ตามเลย
เออ ให้ลุงนอนพี้แหละ นอนพี้ เอามื้ออื่นกินต้มไก่ จักเพิ่นสินอนจักหยัง นอนแต่มันใกล้ๆ เองดอกพี่น้องเอ้ย เทื่อก็เมือพุ้นเฮือนแม่หมอนพุ้น โอ้ย หิวน้ำแล้ว เอาจอกมาเด้อเพื่อน เพื่อนี่ เพื่อเมฆนำ เมฆก็อยาก เอาตั้งมา ข่อยเย็นมา เออ
จักโมงแล้วบัดนี้
โอ้ย ผู้นี้หิวก่อนเด้อ เอา ผู้นี้กินก่อนซะ เอา โอ้ย อยากเห็นเองตายแล้วนี่ จ้า พุ้น เอาจอกย่างพุ้นเจ้านั่น เออ เป็นน้ำหมอนี่หิวน้ำพุ้นนะ ไปสิพาออกไปข้างนอกเถอะ หาซะก่อน เปลี่ยนชุด เอาไว้ทางในพุ้น ทางหม่องถ่านพุ้น ไก่ฮะ สิงเอ้ย กิน ฮ้อนดีได้ เอามาพัดลมมาเปิด หรือไปนั่งพุ้นนะ มันจังเย็น วางหันวางเตียงนะ ข่อยจังว่าไปนั่งกินอยู่หันนะ เออ ไปนั่งพุ้นไปได้ไหม เย็นได้ เปิดพัดลมอยู่นี่มันฮ้อน
มาแต่เวียกบ่กันนะ
เอา
บอกเพื่อนบ่
ขี้ดื้ออันนี้นะ เบิ่งสิเมือนี่ กินแล้วแล้วอยากเมือโลดอันนี้
ไปเลย ระวังนะ กินแล้วแซมนี้เลย
โอ้ กินแล้วก็อยากเมืออ้ายก็ได้ ให้นอนนำก็บ่นอน เจ้านอนนำข่อยเด้อ
เมือน่ะก็เมือเฮือน
เอ้า มันก็บ่นอน เป็นหยังคือบ่อยากนอนเฮือนข่อยบ่
นี่ทิ้งนี่ทิ้งก็จะเป็นอย่าง
ว่าข้อยก็อยากให้อ้ายนอนนำข่อยเนาะ
ทิ้งก็มีหัวนี่แหละ เจ้ามึงครบเลยเด้
บ่ได้เกี่ยวกับความคบได้เดี๋ยวนี้
แม่มาส่งมา
บ่ได้เกี่ยวกับความคบ มาก็อยากให้นอน อยากให้ลิ้นกินข้าวกินน้ำนำกัน อันนี้มาแล้วก็อยากเมือโลด บ่ได้เกี่ยวกันกับความคบ เฮิงๆ จังมาเทื่อหนึ่ง
เป็นการรบกวน
โอ้ย
น้องบ่รับ
สิเว้ารบกวนพี่สัง ซั่นก็บ่แม่นพี่แม่นน้องกันละเว้าแบบนั้น ต้มไก่ให้ เออ บ่กิน กินซี้น
พี่น้องเราเรื่องจะจื้อ
ข้อยบ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มเจ้าเด้อ เจ้าบ่ต้องคิดแนวนั้นเด้อ มาหาข้อยได้ตลอดเวลา มีแต่ซุมเจ้าคิดเองเด้อ มีแต่คิดไปเองเบิดว่าข้อยถิ่มพี่ถิ่มน้อง มาข้อยก็ฮับ ข้อยก็ต้อนรับ
เมือนำลุงไป ไปนะ
บ่อยู่ ข้อยบ่อยากอยู่
ขึ้นไปยังมานี่
เอ้า อันนี้ไว้ เดี๋ยวอันพอตะแม่กิน
เอาเป็นหยังอยากตอบ จักมื้อฮอดน่ะ มื้อเดียวบ่
แนวนั้นได้ อ้ายข้อยนี่ได้ แต่ละคนแนวนี้แหละ
เจ้าย่างฮอดปากซองเนาะ
เออ ไปไว้ตู้เย็นไปคิงเอ้ย อะ ไว้ตู้เย็นซะ ปิ้งซี้นเหลือย่างให้ได้จังฮอดบ่
วาย มันคือก็ย่าง คือก็แล่น คือก็วิ่งเอานี่แหละ
เดี๋ยว
เจ้าอย่าเชื่อข่อยเด้ เจ้าสิเชื่อข่อย
ข่อยว่าต้มมีต้องลัดรถไผรถคันหนึ่ง
เจ้าอย่าเชื่อข่อยเด้อ เจ้าเชื่อข่อยแล้วเจ้าสินั่น เจ้าเชื่อ บ่ต้องเชื่อดอก เฮาออกไปหาซื้อ เว้าอยู่นี่ก็ลึกถิ่มอยู่นี่โลด
คือเว้าแนวนั้น
เออ เว้าแล้วนี่ก็ลึกถิ่มเลยโลดได้ อย่าไปเชื่อเขาเด้
เว้าแล้วลึกเลยเนาะ
เออ ลึก
มื้อหนึ่งจะเป็นแล้วเนาะ
สิพาลูกๆ ไปอันทางแวงเด้อเฮ้ย สาวอ้นถ่าอยู่พุ่นเบาเต้แน่ ไปบ่ ไป รถสองคัน ลุงก็สิเมือแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว
เมือได้กันนะเด้อ
เออ
นี่บ่ให้ค่ารถ ค่าน้ำมันรถเขาแน่
เอา เอา เบิ่ง ใส่เลย เอา ค่าน้ำมันรถ
น้อย
น้อย
เอา เอาให้ ได้แล้ว
เออ ไป
มาให้หลายเลย
เออ ไป ไป
เพิ่นให้ใส่ถุงไว้
เอา ผู้เสื้อแดงหาน้อง ผู้นี้หาติด ทิดอันทิดแม่นางคิง ผู้จ่อยๆ นะ ผู้ลุงหำนะ ผู้ลุงน้อยแหละติดอัน ติดปะมน ปะมนแหละทิดกับข่อย ข่อยลูกหล่า ขุด ขุด ขุดไปได้เลยได้บาดนี้ ปะ บ่แม่นอันน่ะสิมาอยากมาเอาไปจักทางนั้นเฮาแต่หึงแหละ ปะ ปะ
ลุงเอ้ย
ไปลุงไป
ลง นางลง
มา
บัดนี้ก็มาฮอดแล้ว เออ บัดนี้ก็มาฮอดแล้ว คนละแขนเลย มีแต่เสียงนักฮ้องเด้อบัดนี้ เขามีคอนเสิร์ต เสียงกะสิดังแหน่จักหน่อย น้องลุงต้องได้ไปพากย์เอาเด้อนี่ พี่ งานใหญ่ขนาด น้องลุงก็ต้องเว้าดังๆ แหน่จักหน่อยเด้อ จักหน่อยบ่ได้ยินเสียงน้องลุง ถ้าเว้าค่อยๆ เว้าค่อยๆ สิบ่ได้ยิน เว้าค่อยๆ แล้วสิบ่ได้ยินได้ ลุงเป็นคนเว้าค่อย ต้องเว้าดังๆ แล้วบัดนี้ เสียงเพลงดังโพด กระสับกระส่ายเลย คนจับกันคนละไม้คนละแขน น้องเมฆ